อาจารย์ไลฟ์อยู่นะ
โอ้โห
ค่อยๆทำไปไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นหรอกนะฮะ
ผมไม่กลัว
ทำไปตามสบายเลยครับ
เพราะไลนี่แหละ
ทำไปตามสบาย ไม่นานแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวไม่ได้ลงไอ้เฟซบุ๊กเลยวันนี้นะครับ ทำงานลงหน่อยนะฮะ ก็จะได้เห็นนะครับ
มันก็เบาแล้วทำไปทำมาก็เบา
อืม นะ บรรยากาศครับ
อันนี้ก็ วิธีการ
ฮะ
การจอย
ทำจอน
ทำให้มันชนน่ะเหรอทำลายอย่างเงี้ยเหรอ
ทำจอนทำไอ้นี่ ทำจอนเวลามันโค้งหน่อย
มันจะมาเหนื่อยตรงนี้เนี่ยนะ
นี่แหละเหนื่อยตรงนี้
นี่มันเบาดีนะเนี่ย เนี่ยมันก็เบา
ครับตอนนี้ก็
ไม่มันเราจับอย่างเงี้ยเรา
นะ ผมอาจารย์สมศักดิ์นะครับนะวันนี้เราอยู่ในห้องห้องสอนนะครับ
มันคิดว่ามันหนัก
เป็นห้องห้องห้องสอนนะฮะตัดผมวินเทจคอร์สตัดผมวินเทจแกะลายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่นะในห้องเรียนห้องสอนอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน ขั้นเรียนนะฮะอยู่ในช่วงของพื้นฐานอยู่นะครับนะก็เป็นบรรยากาศนะครับนำมาให้ชมกัน นะ ตอนนี้กำลังโค้ชนะฮะช่างฟิล์มอยู่นะครับ ตอนนี้ช่างฟิล์มกำลังสอบนะฮะ สอบในเรื่องของการดัดนิ้วอยู่นะครับ การดัดนิ้ว ดัดนิ้วแล้วก็การยกองศานะครับ ก็จะได้วิประโยชน์ในเรื่องของการคีบผมนะครับ การใช้นิ้วคีบผมนะฮะแล้วก็ การใช้กรรไกรนะครับ ตัดผมแล้วก็การยืนนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของแล้วก็ในเรื่องของ ข้อศอกนะครับนะเป็นการปรับนะบุคลิกในเรื่องของการทำงานด้วยเวลาเราไปตัดจริงนะครับผมนะฮะ ก็ให้สอบไปแล้วนะครับสองคนนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นช่างทิพย์นะครับ สอบไปแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับ ตอนนี้นะช่างฟิล์มก็กำลังสอบอยู่นะครับผมนะฮะอาจารย์ก็มาทำการไลฟ์นะฮะสดนะฮะให้ชมกันนะครับ
ถ้าเราปรับอย่างนี้ลงมัน แสดงว่ามันเพิ่มชันเหรอ
จะเป็นเบอร์หนึ่งนะ ถ้าศูนย์จุดห้าปรับลงมาจะเป็นเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
ใครดูอยู่นะครับนะฮะก็ อยากจะเข้ามานะครับนะดู นะสถานที่เรียนนะครับ
แต่เราจะเชื่อมอ่ะสมมติว่าเราใช้ตอน
สอนตัดผมวินเทจแกะลายก็ขอเรียนเชิญนะครับนะ
เบอร์ ศูนย์
ศูนย์จุด
สมัคร
จุดห้าก็วัดแล้ว
ห้า
นะครับนะมาทาง inbox ได้นะครับได้เป็น
แล้วเราจะเชื่อมก็ปรับเป็นเบอร์
เป็นเบอร์หนึ่ง
ในห้องเรียนห้องสอนนะครับ
พอวัดปุ๊บ
เป็นบรรยากาศนำมาให้ชมกันนะครับผมนะฮะ ก็ฝากติดตามกันนะครับผมนะฮะสำหรับคอร์สตัดผมวินเทจแกะลายนะครับ นะเปิดยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับนะเหลือเพียง
มันศูนย์จุดห้าแล้วก็สี่จุดห้าใช่ไหม
อีกนะฮะ สองท่านเท่านั้นนะครับนะก็จะเต็มแล้วนะครับ
ใช่ไหม อันนี้นิ้วนิ้วครึ่ง
ท่านใดกำลังตัดสินใจเรียนอยู่ก็
สี่จุดห้ามิลความยาว
นะ แจ้ง เบอร์โทรนะครับ แล้วก็นะ ที่อยู่นะติดต่อนะผ่านทางคลิปนะ
แล้วไอ้ตัวข้างบนนะ
ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับผมนะฮะขอบคุณมากครับผม
สามสามเท่ากัน
สวัสดีครับ
เนี่ย
อันนั้นไม่รู้